ทุกๆเช้านะคะก็จะต้องมาทานโปรตีนนะคะ โปรตีนพี่ไม้เอสเอสเลยจ้า วันนี้เราจะมาชงโปรตีนให้ดูนะคะ อันดับแรกนะคะเราจะทานคู่กับชาเขียวนะคะของยี่ห้อนี้นะคะ เป็นเพียวมัทฉะชาเขียวนะคะ ชงคู่กันได้เลยนะคะ ตัวชาเขียวนะคะเขาจะมีนะคะคาเฟอีนนะคะ หลั่งสารได้นานนะคะ ที่สำคัญตัวชาเขียวเนี่ยทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ มีแรงในการออกกำลังกายนะคะ และยังนะคะล้างสารเคมีนะคะ ล้างสารพิษออกจากร่างกายเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการทานชาเขียวมีประโยชน์นะจ๊ะ วันนี้นะคะใช้งานไม่หนักก็จะชงแค่2ช้อนพอนะคะ ชงแค่2ช้อนพอ แล้วก็ใส่โปรตีน SS นะคะ ตัวนี้เป็นโปรตีนนะคะ เป็นโปรตีน 23 กรัมนะคะ เป็นนมชมพูนะคะ ใส่ลงไปเลย ก่อนออกกำลังกายนะคะ วันนี้ออกกำลังกายหนักนะคะ จะใส่3ช้อน ตามน้ำหนักตัวนะคะ จะใส่3ช้อน โอเค ส่วนตัวจะชอบชงกับน้ำเย็นนะคะ เพราะว่ามันอร่อย สีสวยมากนะคะ
มีคนอยู่ สมปองไปทำงานนะ
ไปแล้วค่ะ ชงโปรตีนนะคะ เห็นไหมคะ พอมันเข้ากันแล้วนะคะ ส่วนตัวจะชอบใช้นะคะ เป็นเครื่องตีฟองนะคะ เพราะว่านอกจากสะดวกแล้วมันยังตีฟองได้ละเอียดทำให้ชาเขียวน่ากินขึ้นนะคะ ผสมนมชมพูกับชาเขียวได้เข้ากันนะคะ ทำไมถึงเลือกนมชมพูนะคะมา เพราะว่าเราไม่อยากจะทานอะไรที่มันหวานนะคะ ก็เลยใช้โปรตีนชงคู่กับชาเขียวนะคะ ลดหวานให้เราด้วยนะคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็นะคะบล็อกน้ำแข็งนะคะ เราจะใช้บล็อกน้ำแข็งซิลิโคน มันบิดออกง่ายนะคะ ตัวบล็อกน้ำแข็งมันจะสวยนะคะ น้ำแข็งเป็นก้อนเรียงสวยเลยนะคะ บล็อกน้ำแข็งซิลิโคนนะคะ รุ่นนี้นะ ใช้ดีมากๆนะคะ แล้วก็น้ำแข็งละลายยากด้วยนะคะทำง่ายมีฝาปิดทำในช่องฟิตได้เลยนะจ๊ะ ใครนะคะอยากนะคะ ทานชาเขียวแบบมีความสุขนะคะ ทานคู่กับโปรตีนเอเซได้เลย นอกจากอร่อยได้คุณประโยชน์แล้วนะคะ ยังเร่งการเผาผลาญของร่างกายได้ด้วย นี่อร่อยมากค่ะ ทานได้เลยนะคะ